อัปเดตตารางล่าสุดของศึกพรีเมียร์ลีกหลังจากผ่านนัด 21 ไปเป็นที่เฮียบห้อย ส่วนทางฝั่งจ่าฝูงอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลทำได้เพียงเสมอกับทางฝั่งแชมป์เก่าอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลด้วยสกอร์0-0แบ่งแต้มกันไป ส่วนทีมอันดับที่ 2 อย่างทัพผู้ใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็แบ่งแต้มกับนกนางนวลไบรตัน ส่วนทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซีพ่ายแพ้ต่อทางฝั่งเจ้าสัวน้อยฟูแลมทำให้หล่นลงไปอยู่ในอันดับที่ 8 นี่คือตารางล่าสุดของศึกพรีเมียร์ลีกในเวลานี้หลังจากผ่านนัด 21 ไปเป็นที่เรียบร้อย อันดับที่ 1 เป็นทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลมี 49 คะแนนมีลูกได้เสียบวกอยู่ 26 ส่วนอันดับที่ 2 เป็นทางฝั่งทัพผู้ใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มี 43 คะแนนมีลูกได้เสียบวกอยู่ 26 ซึ่งพวกเขาตามหลังทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลอยู่ 6 คะแนน ส่วนอันดับที่ 3 เป็นทางฝั่งสิงห์ผงาแอสตันวิลล่ามี 43 คะแนนมีลูกได้เสียบวกอยู่ 9 ส่วนอันดับที่ 4 ก็เป็นทางฝั่งแชมป์เก่าอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลมี 35 คะแนนมีลูกได้เสียบวกอยู่ 4 ส่วนอันดับที่ 5 ก็เป็นทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดมี 33 คะแนนมีลูกได้เสียบวกอยู่ 7 ส่วนอันดับที่ 6 ก็เป็นทางฝั่งสาลิกาดงนิวคาสเซิลมี 32 คะแนนมีลูกได้เสียบวกอยู่ 5 ส่วนอันดับที่ 7 ก็เป็นทางฝั่งทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี 32 คะแนนมีลูกได้เสียบวกอยู่ 4 ส่วนอันดับที่ 8 ก็เป็นทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซีมี 31 คะแนนมีลูกได้เสียบวกอยู่ 10 ส่วนอันดับที่ 9 ก็เป็นทางฝั่งเจ้าสัวน้อยฟูแลมมี 31 คะแนนมีลูกได้เสียบวกอยู่ 0 ส่วนอันดับที่ 10 ก็เป็นทางฝั่งแมวดำซันเดอร์แลนด์มี 30 คะแนนมีลูกได้เสียติดลบอยู่ 1 ส่วนอันดับที่ 11 ก็เป็นทางฝั่งนกนางนวลไบรตันมี 29 คะแนนมีลูกได้เสียบวกอยู่ 3 ส่วนอันดับที่ 12 ก็เป็นทางฝั่งทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันมี 29 คะแนนมีลูกได้เสียติดลบอยู่ 2 ส่วนอันดับที่ 13 ก็เป็นทางฝั่งปราสาทเฮือนแก้วคริสตัลพาเลซมี 28 คะแนนมีลูกได้เสียติดลบอยู่ 1 ส่วนอันดับที่ 14 ก็เป็นทางฝั่งไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์มี 27 คะแนนมีลูกได้เสียบวกอยู่ 3 ส่วนอันดับที่ 15 ก็เป็นทางฝั่งบอร์นมัธมี 26 คะแนนมีลูกได้เสียติดลบอยู่ 6 ส่วนอันดับที่ 16 ก็เป็นทางฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดมี 22 คะแนนมีลูกได้เสียติดลบอยู่ 8 ส่วนอันดับที่ 17 ก็เป็นทางฝั่งเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์มี 21 คะแนนมีลูกได้เสียติดลบอยู่ 13 ส่วนอันดับที่ 18 ก็เป็นทางฝั่งขุนค้อนเวสต์แฮมมี 14 คะแนน มีลูกได้เสียติดลบอยู่ 21 ส่วนอันดับที่ 19 ก็เป็นทางฝั่งเบิร์นลีย์มี 13 คะแนน มีลูกได้เสียติดลบอยู่ 19 ส่วนอันดับที่ 20 ก็เป็นทางฝั่งหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันมีเพียง 7 คะแนน มีลูกได้เสียติดลบอยู่ 26 ท็อปโฟร์ในเวลานี้ประกอบด้วยทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอล ทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ และสิงห์ผงาแอสตันวิลล่า ปิดท้ายด้วยทางฝั่งหงส์แดงลิเวอร์พูล ส่วนโซนตกชั้นประกอบด้วยทางฝั่งขุนค้อนเวสต์แฮม เบิร์นลีย์ และหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตัน นี่คือตาตารางล่าสุดของศึกพรีเมียร์ลีกในเวลานี้หลังจากผ่านนัด 21 ไปเป็นที่เรียบร้อย ปืนใหญ่อาร์เซนอลนำจ่าฝูงแบบโดดๆ ห่างอันดับ 2 อันดับ 3 อยู่ 6 คะแนน